สาย Japan Lover นะครับ ต้องกดไลค์กด love ไปเลยฮะกับเตียงนอนชุดนี้นะครับ เพราะเตียงชุดนี้เป็นการประยุกต์การทำเตียงนอนแบบสไตล์ญี่ปุ่นเลยก็ว่าได้ ฐานเตียงใหญ่กว่าฟูกไปเลย ปกติเตียงนอนทั่วไปก็จะพอดีพอดีฟูกมีหัวเตียงเนาะอันนี้ฐานเตียงจะเน้นใหญ่เต็มพื้นที่ห้องเลยเห็นไหมครับผนัง โดยพื้นที่ที่เหลือคือการจัดสรรทำอย่างอื่น เช่นนี่ครับปลายเตียงสามารถนั่งทำงานนั่งอ่านหนังสือได้ตัวเตียงจะอยู่แค่ประมาณนี้เองฟูกส่วนใหญ่มาตรฐาน 2 เมตรจะถึงแค่ประมาณนี้ ด้านบนขออนุญาตเหยียบขึ้นมาหน่อยนะฮะแข็งแรงไม่ต้องห่วงเราเป็นงานเพาะโครงทั้งหมดด้านบนนี่ครับเตียงจริงลูกค้าจะวางแค่นี้ประมาณ 5 ฟุตไม่เกิน ที่เหลือตรงนี้ก็เป็นที่เดินข้างเตียงหรือนั่งมองวิวด้านนอกได้ หัวเตียงตรงนี้เป็นชั้นแบบ random ไม่ fix จนดูเป็นระเบียบเกินไป เก็บของได้หลายสไตล์ซิกแซกไปมาดูเก๋ หัวเตียงมีไฟซะด้วยนะครับสุดท้ายอีกฟังก์ชันหนึ่งขอ present เวลา built-in เตียงกับเราแล้วสิ่งที่ท่านจะได้ไป คือลิ้นชักแบบนี้เลย soft close เก็บของได้ทั้งหมด 2-3 ตัวเราจัดให้ เป็นอีกหนึ่งไอเดียครับ หวังว่าคงเป็นไอเดียได้ไม่มากก็น้อยกับคนชอบสไตล์แบบ Japanese bed แบบนี้ครับ สอบถามกันมาได้กับ Triple K นะครับ